สวัสดีครับมื้อนี้เสาร์วันที่ 21 สิงหาคม 2565นะครับเด้อฝนตกแต่เมื่อคืนนี่ครับตลาดสมเด็จนะครับฝนตกเขาก็เศร้านะครับผมกะนะครับมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอันนี้เป็นคลิปที่3นะครับเด้อต่อไป
ไงได้บ่เด้อ
โอ้คลิปที่3ครับต่อไปเด้อเอาพี่น้องติดตามชมเบิ่งครับ เอาเป็นตลาดย่ามฝนที่เป็นจังซี่แหละครับ โอ้สวัสดีครับ ได้ง้อบ่
มีแม่ลูกราคาพอฟังอยู่เลย
โอ้แม่ลูกโอ้แม่ลูกเดี๋ยวไปเด้อ
จ้ะ
เอา
เดือนไรพ่อ
โอ้เนี่ยบ่ครับบ่ โอ้แม่ม่านนี่บ่ครับบ่ แม่มัน เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่ม่าน
ครับ เปิดไว้39อีพ่อ
39เนาะ
ครับ
39,000เด้อครับเด้อแม่ม่านนี่เป็นท้องที่สองเพิ่นบ่
ลูกที่สามครับ
โอ้เป็นท้องที่สามเนาะผสมไผครับในท้อง
ผสมใบ
โอ้ผสมมีใบมีหลอดเด้อน้ำแม่เพิ่นนี่เด้อเอาเปิดเบิ่งกันนะครับผสมผู้ใดเนาะบาดนี้
บอกไม้ขึ้นพ่อ
โอ้ไมเคิล
ครับ มีใบมีหลอด
มิสเตอร์
ที่เขา
ไมเคิล
เปิด
โอ้นี่ไมเคิลนะครับ
ไม้ขึ้น
ต้องหาภาษาไทย
เปิด
พี่ไมเคิลนะครับเด้อ เอาเจ้าไมเคิลในท้องเพิ่น ผสมแต่วันที่เท่าไหร่ครับนี่เมษา
วันที่ 20 เมษาจักเดือนไรพ่อ
จักเดือนแล้วครับ
4-5 เดือนละมั้ง
4-5 เดือนแล้วเด้อแต่เมษาเพิ่นเด้อเป็นท้องที่สามเนาะ
ครับที่สาม
เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณ45 บวกได้
145บวกเด้อเอาเนื้อหนังเพิ่นยังดีเด้อ เอาท้อง
งูเที่ยงดี
แข้งขาดีเนาะหน้าตาดีเด้อหูสั่น เล็บดีครับเล็บสวยเด้อเอาเล็บสวยครับนะครับพี่น้องเบิ่งเล็บเด้อ เอาถือว่าเป็นแม่ที่ ให้ลูกดีนะครับเพราะว่าเพิ่นให้ลูกมาสองตัวแล้ว นะครับตัวที่สามนะครับในท้องเพิ่นเจ้าไมเคิลนี่คือตัวที่สามเด้อ
ครับ
เอา5 เดือนเนาะ5 เดือนที่ว่าประกันท้องเลยเครื่องแดงอมดำหางยาวเด้อ เอาถือว่าประกันท้องเนาะประกันตำหนิประกันท้อง
แข้งขาประกันได้เบิด
หาหยังครับบัดนี้ที่ยังเฮีย ที่ยังเฮีย
หลอดมันเฮียจากเรา
ฮะ โอ้หลอดมันเฮีย
หลอดมันอยู่ในถุงนั่นละ
โอ้บอกครับเนาะ
ครับครับมีใบมีหลอดประกันได้เบิดทุกอย่าง
30,000
39,000อีพ่อ
39,000เนาะ
ครับ
39,000เด้อครับเด้อเอาพี่น้องอย่างใดเด้อประกันท้องประกันตำนี้ เอาไมเคิลเด้อในท้องมันเด้อเจ้าไมเคิล5 เดือนแล้วประกันเลยนะครับ1,000,000%แล้วห้อยยุ่นเด้อ ประกันเลย <laughs> เบอร์โทรห้อยยุ่นครับ
โอ้ครับ
ครับ
083
083
839
839
7420
7420
ครับ
เอาเบอร์อยู่ใต้คลิปแล้วครับเด้ออยากได้เด้อ เอาท้องที่3 5 เดือนแล้วเจ้าไมเคิลประกันท้องเลย ห้อยยูนคนเดิม
ครับผม จ็
ซ็อกกี้ตัวนี้แหละ
อกกี้ตัวนี้แหละพี่พ่อครับ
<laughs> โอ้ขอบคุณหลายนะครับเด้อ
ครับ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 
ครับครับครับ แม่แดงๆ นี่บ่ห้องพ่อบ่
ครับผม
บ่าวซ้ำน้อยนี่นะ
เอาทั้งหมดครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับบ่าวซ้ำน้อย
เปิดไว้เศร้าหนึ่งครับ
ฮะ
อยากเศร้าหนึ่งครับ
20,000ถ้วน
ครับผม
โอ้20,000ถ้วนเด้อบ่าวซ้ำน้อยเนาะ
ห่างครับ
จักเดือนละเนาะนี่เพิ่นปีกว่า ปีกว่า สูง120ปีกว่าๆเนี่ยเด้อบ่าวซ้ำน้อย หูยาวตัวนี้หูกระทบตัวนี้เนาะ แม่นบ่นี่หูกระทบเลยเด้อหูยาวๆนี่ครับเด้อ หูกระทบหูกระทบบ่าวซ้ำน้อยเอา บ่าวซ้ำน้อยหนาตันๆนี่แหละครับโอ้นะครับเอา จึ๊บ อ้าว20,000ถ้วน 20,000ถ้วน ตัวเลขกลมๆ เบอร์โทรน้ำไผ่ครับบัดน้ำเพิ่นพุ่น
กะจีน้ำเพิ่นตัว งัวเพิ่นกะจีน้ำเพิ่นตัว
เบอร์โทรเด้ ผู้สนใจหูยาวๆนี่
นี่ป่ะครับ
บ่าวซ้ำน้อยนี่
เบอร์โทรบอกเพิ่นนะเบอร์โทรขอเบอร์โทรป่ะ
เบอร์โทร ครับ
061
061
939
939
7407ครับ
7407พ่อได้ตัวเดียวเนี่ยครับ
ตัวเดียวครับ
โอ้ตัวเดียวโคโลเลย
ตัวนี้ตัวที่สองครับ
โอ้แม่นี่ตัวที่สอง
แม่ม่านครับ
แม่ม่านเปิดเท่าบาทครับ
ม่านสาวครับ 34ครับเปิดไป 34
34,000 เนาะเป็นท้องแรกเพิ่นบ่
ครับทองแล้วครับ4 เดือน
แม่สาวท้องแรก4 เดือนแล้วผสมโค้มโตบ่ครับ
เพิ่มตัวครับ
โอ้โค้มโตเนาะ ประกันม่านเลย 4 เดือนถือว่าท้องแท้แน่นอน
ครับประกันครับ
ไม่มีตำหนิใดๆทั้ง
ล้นครับ
ม่านมึงบ่หรือม่านงัว
สิ้น
ม่านงัวครับม่านผมเขาบอก
ว่ามาบ่ล้นว่ะ
ม่านงัวม่านงัว เอานี่หน้าตาเพิ่นเด้อ นะครับเอาถือว่าบ่มีตำหนิเด้อ เอานี่ครับนี่ครับโคนหาง ยาวดีเอา ยาวดียาวดีเด้อแม่นี่ ไอ้สีนานวลเนาะ
ครับผม
สีนานวลสีเพิ่นเนาะ ว่าสิว่าเขาเปลือกเขาเปลือกกะบ่ได้สีนานวลมวนไว้ซะก่อนเท่านั้นล่ะสีหมอลำก่อนใส่ดูดู ย่ามที่โตนห้านหมอลำก่อนใส่สีนานวล
ส่วนไปสักวัน
สีนานวลมวนไว้ซะก่อนโตนห้านจึงไปเลย30,000เท่าไหร่ครับว่า
34,000ครับ
34,000เด้อแม่นี่เด้อ34,000เอาบ่าวทำน้อยนี่20,000 เบอร์โทรเลยครับบัดนี้เบอร์โทรเลยครับ
ครับ 20,000 ครับ เบอร์กับเบอร์นั่นนะครับครับผมครับ
โอ้เบอร์เดิมเบอร์เดิมบอกผมแล้วเอาอยู่ใต้คลิปเด้อ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเอาขอบคุณหลายนะครับเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
โอ้พ่อจากไสก็ผมลืมถาม
สมเด็จนะครับ
สมเด็จเนาะ โอ้พ่อสูงเนาะ
เก็บรักเลยนะ
ท่วมหัวผมเนี่ยผม 170
โอ้ย
ว่า180ปุ่นบ่ครับนี่
ครับก็80เนี่ยครับ
ปาด
ครับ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 
ขอบคุณหลายครับ
ครับขอบคุณหลายครับ เรามานาที่เราได้กิน
<laughs> โอ้ทางไหนเนาะบาดนี้ ใส่ครับงัวอยู่ใส่เนาะบาดนี้ ใส่ครับ โอ้ขายแล้ว แม่นี่ไงของไผ่นอกครับงวดเถกขายไปแล้ว โอ้มาทางผีก่อน ขายแล้ววะพ่อนี่
บ่ครับไม่ได้ขาย
เบอร์ตัวไหนครับนี่
ผมเปิดไป43
แม่ลูกคนบ่นี่
ครับแม่ลูกมัน
โอ้แม่ลูกลูกสีขาวๆนี่ สีนวลแล้วนี่ว่าสีขาวนวลสีไหมทองทอง โอ้สีงามตัวลูกคนเนาะเป็นลูกไส้บ่ครับ
ลูกสาว
โอ้ลูกสาวเด้อโอ้สีสวยเด้อครับไหมทองเลยนี่ นะครับ ไปแล้วลูกสาวมาเด้อเด้อ เอาแม่ลูก43,000
ครับ มาเปิดไปหลายเปิดไป
เปิดไป 43,000แม่เพิ่นก็สูง130บวกได้เนาะ
เอาเงินรถ ได้อยู่ครับ
เพิ่นได้ลูกตัวที่ใดนั่น
ตัวที่สองครับตัวที่สามตัวที่สาม
ตัว ที่สามเลยขาวๆน่ะ
ครับนั่นตัวที่สามลูกแม่
เอาสีไหมทองขาวๆเลยเนาะ
ครับ
ท้องว่างเนาะครับเนาะ
ครับตรงแม่
ท้องว่างแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
ครับกัน
ประกันเนาะ อันนี้ถือว่าหางเพิ่นดอกบ่นี่
หางกันแล้วครับ
โอ้หางการเด้อครับเด้อ หางกัน หางการหางการเอา ให้ลูกดีคือเก่าอะไรติ
ลูกดีก็มือลูกก็มี
ให้ลูกดีคือเก่าหมดลูกดี
ครับ
โอ้ลูกสาวเพิ่นเด้อ
ครับลูกสาวไปแล้ว
เอา 43,000เนาะหน้าตาเพิ่นเด้อแข้งขาบ่มีตำหนิเด้อ
ครับผมตรงนี้
เอาทองว่าง43,000เบอร์โทรบ่ได้พ่อ
098ครับ
098
4030
4030
ครับ559
559นะแม่ลูก43,000เนาะพ่อลูกไปแล้วตัวขาวเด้อเป็นลูกสาวนะครับเด้อ พ่อหยังเนาะครับ
พ่อตุ๋ยครับ
พ่อตุ๋ยจากไสครับ
จากบ้านยิ่งสันรักเรียมครับ
โอ้ยิ่งสันลักเหลี่ยมเนาะ
ครับ
น้ำมนต์เนาะ
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆพ่อ ขอบคุณหลายๆครับ
ได้ลูกคนนี้
แม่ยังไงของไผ่เนาะครับแม่ยังไง โอ้กระทบ โอ้ เจ้าของ อันนี้ต่อรองกันอยู่พ่อครับนี่ กำลังต่อรองกันบ่ครับ ผู้ชมหลายเนาะแม่นี่เนาะ โอ้ผู้ชมหลายกำลังต่อกันอยู่ครับโอ้ครับขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ นี่บอกครับบ่
แม่ลูกแม่ลูกราคาเบาๆ
โอ้แม่ลูกแม่ลูก แม่ลูกราคาเบาเลย
32,000ครับแม่ลูก
32,000
แม่
32,000เบาวิวเลย
เบาหิวเลย
เบาวิวเลย
ครับ
เป็นลูกสองลูกสาม
ลูกที่สามครับเนี่ย
โอ้ลูกที่สามจักมือแล้วครับนี่
แต่เดี๋ยวพออาทิตย์อยู่
โอนพ่ออาทิตย์ตัวที่สามเนาะ
แม่นครับ
ได้ลูกสามตัวแม่เพิ่นสูง 140บวกเนาะ
40 บวกด้วยครับ ครับ
เอาแม่ลูก340บวกนะครับลูกวันพ่ออาทิตย์เด้อ
30,000 ครับ
เอาเป็นลูกตัวเมียบ่ครับ
ลูกผูครับลูกผูสติงเล็กครับลูกสติงเล็ก
โอ้เป็นลูกตัวผู้นะครับ โอ้สติงเล่201เป็นตัวผู้นะครับเด้อ
แม่นครับ ผูครับ
เอาประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละเนาะเป็นลูกตัวที่สามเพิ่นเด้อ เอาพี่น้องได้งัวเลี้ยงเด้อหางลากดินเลย เอาเปิดราคาเบาๆ32,000ครับ
ครับแม่ลูก
ไว้เต้านมมันดีเนาะ
ดีครับดีดีน้องดีครับ
แม่ลูกแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
บอครับประกันทุกอย่าง
ประกันทุกอย่างเลย ประกันทุกอย่างนาเลี้ยงเนาะ
ครับ
นาเลี้ยงนะครับเด้อนี่ครับเอา
เชื่องจับได้บายได้
เชื่องเชื่อง หูย่าเสมอปากนั่นเป็นลูกเพิ่นเด้อประมาณจักอาทิตย์หนึ่งเป็นลูกไส้ตัวที่สามเอา ถือว่าสมบูรณ์สมบูรณ์
30,000
30,000 32,000
ติด20,000 500
เอา32,000นะครับเด้อพี่น้อยอย่างได้เด้อ เอา32,000 32,000
ครับซื้อไปเลี้ยงเลยราคาสบายกระเป๋า
สบายกระเป๋า
เงิน
เอา
กันทุกอย่าง
093
ครับ
137 3837 กฤษดาฟาร์ม <laughs> แม่นี่แม่นบ่แม่นี่แม่น ได้ไม่อ้วน ไม่อ้วนไม่อ้วน
มันจ้ามันของยายอ้วนจ้าของยายอ้วนมันยายอ้วนนั่นเล็บเจ็ตสกีโลก
เอาบ่
ยายอ้วนเล็บบรรลุ
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
37จ้า
อ๋อ37,000เนาะ
ค่ะ
เป็น
มีใบมีอย่างเรียบร้อย
37,000ใบนี่หมายความว่าใบผสมเพิ่นบ่
3 เดือนแล้วจ้า
เป็น 3 เดือนแล้วเป็นตัวที่สองเพิ่นบ่ในท้อง
แม่ตัวที่สองในท้องนี่ จ้า
โอ้ตัวที่สอง3 เดือนแล้ว ผสมผู้ใดครับใบ
ไอ้กาเลส
กาเลส
แปด
68เลข68 140ได้เนาะความสูงเนาะ
กลัวอยู่จ้ะ40 บวก
40บวกเนาะยาวดีเด้อ
จ้ะ
ยาวดีแข้งขาดีครับบ่มีตำหนิเนาะแข้งขาเนาะ
บ่จ้ะ
เอาถือว่าลำตัวยาว
แมน
หนาได้เด้อครับเด้อเอาถือว่าสมบูรณ์
หาง่ายๆน่ะ
โคนหางใหญ่ๆเครื่องดำๆ
37 พ่อ
โคนหางใหญ่ๆเครื่องดำๆพ่วงหางสวย หางยาว
ภาพเรียบร้อย
เปิดไว้37,000
จ้า
37,000ท้องแล้ว3 เดือน เจ้ากาเรตเค68 มีใบมีหลอดเด้อ
จ้า มีค่ะ
เอา37,000ของเมยวน
ของยาย
นะครับเมยวนนี่080
จ้า
335 2 2359เนาะ
2359 จ้า
เมยวนได้ยินเสียงเบอร์เดิมเพิ่นว่า <laughs> โอ
<laughs> เพิ่นล่มตัว้
ยร่มมาไหนร่มอยู่ไส
ให้จับงัวไว้เอางัวลงรถเพิ่นเลยมืน
โอ้ เอา37,000ครับเอาหนาเลี้ยงเด้อ เคส เจ้ากระเล็ดเค68ครับในท้องเด้อ3
กาเล็ด
เดือนแล้วเนาะ
จ้า
เอาถือว่าตรวจท้องได้แล้วเด้อครับเอาเบอร์อยู่ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้าว แม่นี่ของผู้ใดครับนี่
ของไอ้ ของแป้ง เท่าไหร่นะ
475ครับ
47,500
47,500ครับแม่ลูก ครับผม
47,500 เป็นตัวผู้เนาะ
ลูกถูครับ
ลูกโอ้ลูกผู้เด้อเป็นลูกแรกเพิ่นบ่
แม่ ลูกสองครับ
โอ้เป็นลูกที่สองเนาะ แม่140ได้เนาะ
ได้ครับได้
ได้เนาะหัวโลนธรรมชาติเนาะ
หัวโลนครับมีอยู่ได้พอมีอยู่ครับมีอยู่
โอ้มีอยู่ เอามีเขาอยู่ด้วยครับเด้อ
ตรงอยู่ครับตะปออยู่
เอามีเขาคอหูดำๆหูสั้นๆ
นี่ยัง
เอาเป็นแม่นี่สมบูรณ์เด้อ
เป็นบ้า 30,000 กว่าพุ่น
นี่ครับโอ้ลูกไส้เพิ่นตันดีเด้อ เอาลูกไส้เพิ่นเป็นตัวผู้ ตันดีครับตันดี โอ้ดำคักเลย
ดำดีพ่อต้นโตดีครับดากดีพ่อ
หนาดีเลย
ครับลูกตัวที่สองครับ
เป็นลูกแบ่งกัดเนาะ
แม่นครับแม่น
ลูกแบ่งกัด
หนังข้างเลยพ่อ
เอาเบิ่งเด้อ
สุดยอดเลย
เอาถือว่าโอ้สมบูรณ์เลยเนี่ยแบ่งกัดเด้อครับเด้อเป็นลูกไส้เพิ่นเด้อ
ครับต่อรองได้พ่อ
ต่อรองได้เด้ออันนั้นเป็นแม่เพิ่นเนาะ เอาเบิ่งเด้อก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วเด้อท้องว่างเนาะแม่เพิ่นเนาะ
ท้องว่างครับท่านครับ
ท้องว่างท่านได้ทับเนาะ
ครับผม
เอาเปิดไว้ที่
47,500
47,500นะครับต่อรองได้เนาะ
อยู่ใกล้ไปส่งฮอด
อยู่ใกล้ไปส่งฮอดห่วงเนาะ
ขันไกลได้เสียค่ารถจัก
หันไกลก็น้ำมันแพงเนาะธรรมดาเอา 47,500
ครับผม
เบอร์โทรเลยครับ
090ครับ
090
456
456
8490
8490เนาะ
ครับผม
หอยแป้ง
ครับ
อำเภอนามน
นามนครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อ
เอ้า
ขอบคุณครับ สวัสดีครับห้อยมืด
สวัสดีครับผม
เอาขึ้นมา
ลงเครื่องมา
ครับผม
ลงเครื่องมาเลย
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด49ครับ
โอ้คือสมบูรณ์แท้
ครับ
แม่ลูกเดียวบ่ครับบ่ แม่ลูกเดียวบ่
ครับลูกเดียวลูกสองในท้องครับ
ลูกสองในท้อง
ผ่านรอบครับผม
รอผ่านรอบ
ครับ
ทับผู้ใดครับในท้องเพิ่น
ทับบักเอียงแล้วนี่
โอ้เบิ่งนะใบบักเปิดเครือเลยนี่
ครับ
อ้าว
จับขึ้นไปเอามาใหม่
บักหมุนแขน
มนแคนแดงสายตัง นี่มนแคนแดงสายตัง
ครับผม
เอานี่เด้อในท้องเพิ่นเด้อตัวที่สองเนาะในท้องท้องที่สอง
แล้วท่านี่ผ่านรอบล้อผ่าน
รอบพันรอบด้วยครับมนแคนแดงสายตางเด้อ เป็นท้องที่สองเพิ่นครับ เอารอบพันรอบเด้อสูง140บวกได้บ่ครับ
อยู่ว่าได้45ขึ้นอยู่บ่ครับ
145ขึ้นเนาะ
ครับผม
145ขึ้น เอาถือว่ายาวอยู่ครับเด้อหนาเนาะ
ครับผม
ลึกหนาได้เอาถือว่าโค้งสร้างดีเด้อโค้งสร้างใหญ่ นะครับ เปิดไว้ที่
49,000ครับ
49,000นะครับต่อรองได้49,000แข้งขาเหยียดตรงดีเนาะเล็บบ่มีตำหนิเนาะ รับประกันตำหนิเด้อ เอา นะครับยังแต่ท้องรอบผ่านรอบตัวที่สองนะครับเด้อ เอานี่ครับ โค่นหางเครื่องดำเด้อ เอาบรรทายใหญ่นะครับเด้อ
โอ้
เอาโห่ก็โห่เชื่องเนาะ เอาห้อยมือจับโบดที่นี่นะครับ
อีกหมดจักหน่อย
ติดโบดจักหน่อยได้เครื่องจักหน่อยเนาะเดี๋ยวเบิ่งหน้าเพิ่นก่อน
ครับผม
เอานี่ขอบหูดำน้อยนึงนะครับเอาได้โบดจักหน่อย หน้าตาเพิ่นเอา นะครับตลาดสีไหว้ที่เป็นสิแหละครับงัวเด้อถือว่าสมบูรณ์ อ้าว
49,000ครับ
49,000
ต่อรองได้
ต่อรองได้เบอร์โทรเลยครับ
090
090
260
260
3827
3827
ห้อยมืดน้ำมนต์ครับ
ห้อยมืดคนเดิม
ครับผม
ห้อยมืดจากน้ำมนต์ขอบคุณหลายนะครับเด้อ
ครับผม
แม่ขาวๆของไผ่
แม่จืนครับเห็น
ซุ่มนี่ของผู้ใดเนาะ ขาวขาวเนี่ยของผู้ใดเนาะครับขาวขาว ห้อยล่มบ่ แม่ส้ม แม่ส้มเช้า ของแม่บ่ครับนี่บ่ อันนี้เป็นบ่ได้แม่ลูกเพิ่นบ่ครับบ่
ไม่แม่เดียว
โอ้แม่เดี่ยว
ค่ะ
ผมเอาซาโลเล่ก่อนเพราะว่าเพิ่นอยากเบิ่งซาโลเล่ เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
ตอนแรกเปิด29,000
29,000เป็นแม่สาวบ่ครับบ่
แม่ขายลูกแล้ว
โอ้แม่แยกลูก
แม่แย่ลูก
29,000 บาทแม่แยกลูกลูกเดียวนะครับเนาะ
จ้า
ลูกเดียว29,000 บาทนะครับ ประมาณ135ขึ้นได้บ่แม่
คือสิถึงอยู่ค่ะ
ถึงอยู่เนาะ135เด้อลำตัวยาวอยู่แล้วครับซาโลเล่เด้อ เอาหางสีทองแข้งขาดีบ่มีตำหนิเด้อถือว่าใหญ่หนาอยู่ครับ นะ135ขึ้นก็ถือว่าสูง นะครับเป็นซาโลเล่เด้อครับสีไหมทอง นะครับนี่หน้าตาเพิ่นนะครับ เอาถือว่าสมบูรณ์แม่ลูกเดียวแยกไปเนาะท้องว่างเนาะแม่เนาะ สองบ้างนะครับ นี่ครับเขาสวยตัวนี้ เปิดไว้ที่
9,500
29,500นะครับเอาพี่น้องอยากได้เบอร์อยู่ใต้คลิปนะครับเด้อ แม่ชาโรเล่ แม่นี่เลยครับบามันขาวนี่ครับ
บามันนั่น 34,000
โอ้ของแม่บ่แพงเนาะ ถือว่าราคา
ถือว่าราคาพอฟังแต่ว่ามันขาดไม่ได้
ถือ พอฟังพอฟัง
มัน
โอ้นะครับเพิ่นเป็นแม่ลูกเดียวกันบ่ครับบ่
อันนี้มันเพิ่งจะเป็นสาวค่ะ
โอ้เป็นแม่สาวบ่ครับบ่
จ้ะ
มาแม่สาวแต่ว่าพ่อผสมอยู่
พร้อมผสม
พร้อมผสมสูง
เพิ่งจะถึง
140บวก
40 เกินเนาะ
45ขึ้นเนาะแม่เนาะ เกือบ150หมดแล้วเอา45ขึ้นเด้อ เอาเป็นแม่สาวเด้อถือว่าความหนาได้เด้อ ความหนาความลึกได้แข้งขาบ่มีตำหนิครับ บ่มีตำหนิเด้อหูเสมอปากเอาถือว่าสมบูรณ์แล้วครับแม่นี่เด้อ เป็นแม่สาว นะครับเป็นแม่สาวเด้อ เอาเบิ่งท้ายเพิ่น นี่ครับบั้นท้ายเพิ่นโอ้บั้นท้ายใหญ่เด้อเครื่องดำหางยาวเด้อครับเด้อ เอา35,000เท่าไหร่นะแม่
35,000เฉยๆ
ฮะ
35,000
โอ้35,000ซื่อๆ
จ้ะ
ผมนึกว่าสิมี500
ไม่มี 500
ไม่มี 500 35,000ซื่อๆนะครับแม่นี้นะครับ
5,000 ซื่อ
ซาโรเล่นั้น29,500นะครับ
ๆจ้า
อ้าวบาทนี้เบอร์โทรได้แม่
089
089
942
942
6364
6364นะครับเนาะ
จ้า
แม่ส้มเช้าจากกาฬสินธุ์
แม่ส้ม จ้าแม่ส้ม
ขอบคุณหลายด้วยแม่เด้อ
ค่ะ
ครับขอบคุณหลายครับเอาตลาดใกล้สิวายแล้วครับเด้อ อ้าวขอบคุณหลายแม่
โอ้ยเอาก้าวมาดำ
ฮะสวัสดีครับยายปาน
บ่แล้วบ่แล้วเมียแล้ว
อันนี้เป็นโค้งน้องหน้าบ่
ครับ
นี่ดำจะดำหน้าเลยบ่
ครับ
<laughs>
มันก็ยำหญ้าได้หลายเนาะ
โต๊ะก้าแล้วบ่ครับโต๊ะก้าแล้วบ่ <laughs> โอ้ยยายป่านว่าเอาเขามาดำเด้อนี่สนาม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ได้ใส่มาเนาะครับมื้อนี้
ได้งัวครับงัวมันหนึ่ง
โอ้งัวนี่บ่ครับบ่
นี่แม่หนึ่ง
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
36
36,000 36,000แม่ม่าน
ครับ
ท้องจักเดือนแล้วครับเนี่ย
ท้องเลย4 เดือนละ
โอ้4 เดือนแล้วเป็นท้องที่สองเพิ่นบอกครับ
ท้องที่สองเป็น
โอ้ท้องที่สอง4 เดือนโค้มตัวบ่ครับ
ครับครบตัว
โค้มตัว4 เดือนแล้วเด้อเป็นท้องที่สองนะครับเด้อ เป็นแม่มานะครับประมาณจัก130ขึ้นเด้อ เอาลำตัวยาวดีครับแม่เด้อเป็นไทยกลางบ่ครับบ่
ครับ
ไทยกลางเลยครับ สีหน้านวลเนาะ
นี่นะนวล
สีหน้านวลม้วนไว้ซะก่อน
บามันจึงจะเก่าเฮา นี่ละบามันจะเก่า
<laughs> หางยาวเด้อบามันแต่เก่า นะครับเดี๋ยวนี้เป็นว่าไทยกลางเอาเต้านมดีบ่มีนะครับท้อง4 เดือนเนาะท้องเนาะ
ครับ
โค้มตัว4 เดือนถือว่าท้องแล้วประกันเลยเนาะ
กันเลย
ประกันเลยท้องแท้แน่นอนเป็นตัวที่สองเพิ่นนะครับเด้อ
ครับ
เอานี่ครับเอา มามันเก่าเฮาแล้วเนาะ
บามันรุ่นเก่า
ได้บือได้ลึงจักน้อยพอได้อ้างอยู่ดิ
แม่นก็
เอาเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
36
36ถ้วน
นะ
ได้ตัวเดียวบ่พ่อ
เดียวนี่ละ
โอ้เบอร์โทรเลยครับ
เบอร์โทรนี่064
064
882
882
7863
7863เบอร์อยู่ใต้คลิปครับ พ่อบุญเนาะ พ่อยังก็ครับ
พอม้วนพอม้วน
โอ้พ่อม่วนพ่อม่วนโอ้ลืมชื่อเลย
<laughs>
พ่อม่วน
อันนั้นยังพอสุก
พ่อสุขพ่อม่วน
พอสุก
อำเภอนามน
อำเภอนามน
จังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์
โทรมาเลย
โทรมาเลยผู้ใดต้องการโทรเลยครับ
อยากได้งัวเลี้ยงโทรมาเลย ของพ่อสุขเด้ครับได้บ่
ของพ่อสุก นั่นน่ะยี่ขาวๆเลย
ของพ่อสุขได้บ่มื้อนี้
ผมหมดแล้วครับ
โอ้หมดแล้วตัวขาวๆขายแล้ว
ขายแล้ว
เปิดให้เปิดบ่ เปิดจักบาทครับ
35,500
เมาเพิ่นเอาไว้กระดิ่งเพิ่นเอาพี่35,500เพิ่นได้ลูกเดียวหรือลูกสองแล้วครับนี่เพิ่นได้
ลูกเดียวลูกเดียวครับ
โอ้ลูกเดียวเด้อ35,500เนาะ
ครับผม
ได้ลูกเดียวแยกไปแล้วเนาะ
ครับ
ท้องว่างเนาะ เชื่องเลยเนาะเพิ่นเห็นนั่น อันนั้นรับตาพิบพิบพิบอยู่นั่นวะ
ครับย่าน
โอ้เพิ่นย่านคน เอานี่ครับสูงประมาณจัก140เนาะ
ครับผม
140อ่างทองใหญ่อยู่เด้อครับเด้ออ่างทองลึกอยู่แข้งขาบ่มีตำนี้ เอาถือว่า เอาสมบูรณ์แล้วครับเด้อหางยาวๆเครื่องดำๆเด้อ เอา35,500เนาะ
ครับผม
เอา
ติดต่อได้เลย
35,500 ครับ ติดตัวได้เลยท้องว่างเนาะแม่ลูกเดียวแยกไปแล้วแข้งขาบ่มีตำนี้เบอร์โทรคือ
0 ท้องว่าง 061 061
061
337
337
1268
1268
ต้องการโทรมาเลยไปส่งเดี๋ยวนี้
พ่อหยังก่อนครับ
พร้อมครับ
พ่อป้อม
พร้อมพร้อม
จากอำเภอ พ่อพร้อมจากอำเภอนามน
ครับผม
จังหวัดกาฬสินธุ์เอาพี่น้องได้เด้อ เอาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปครับ เอาโทรมาเลยครับ
เอาสีขาวอีกนะ สีขาวนี่ ของผมนี่แหละ
ของพ่อมวล
ครับของพ่อมวลนี่ก็ได้
ของพ่อมวล
แม่ง่ายๆเงี้ยวๆเข้าเน่าจังที่นี่
เปิดเท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้ เท่าเกต500
ซาวเกต500แม่ลูกเดียว
งัวเขาก็ได้ลูกเดียว
โอ้แยกไปแล้ว
แยกลูกแล้วครับ
ท้องว่างเนาะ
ท้องว่างอัน
แม่ลูกเดียวโอ้นี่ครับเอานี่ถือว่าเชื่องเนาะ
ได้ไปทับเอา แมน
หน้าตาสดใสเด้อเพิ่นเป็น
นุ่มๆ
บามันผสมซาโลเล่บ่นี่เนาะ
แมนแมนแมน
มันเล่เด้อมันเล่ผสมซาโลเล่แม่ลูกเดียวครับ
มันเล่ครับมันเล่
เป็นงัวเลี้ยงเด้อสูงประมาณจัก130บวกเอา30บวกนะครับเป็นมันเล่เด้อ นี่หางเพิ่นครับหางสีทองทอง เอาถือว่าแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะในบุญเนาะ
ครับครับรับประกันด้วยเนี่ย
ในมวลนะประกันทุกอันทุกแนว
ครับ
นาเลี้ยงครับนาเลี้ยงประกันทุกอันแนวราคาก็ถูกๆเนาะ
ราคาก็
ราคาก็ถูกเนาะครับ ราคาก็ถูก
ถูกอยู่ดิ
ถูกเนาะ
ขายลูกเราแล้วผมจะขายถูกแน่อยู่
20,000เท่าไหร่ก็พอ
27,500
27,500ขายลูกคนไปแล้ว
ขายลูกไปแล้ว
ได้น้ำลูกคนแล้วก็เลยขายถูก
แม่น
27,500เบอร์โทรเบอร์ของพ่อมวลนี่เนาะ
ครับ
เบอร์เมื่อกี้นี่บ่
ครับ
โอ้
0
0
0 6 4
0 6 4
8 8 2
8 8 2
7 8 6 3
7 8 6 3พ่อมวล
พ่อมวล
ครับโทรมาเลย
โทรมาเลยผู้ใดต้องการ
ขอบคุณหลายเด้อพ่อเด้อ
ครับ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 
เพิ่นเปิดเพลงแล้ว ลี่นะครับเด้อ ห้อยลี่เด้อนี่ห้อยลี่จากอำเภอ จากบ้านนาขามอำเภอพิชิไลจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อ โอ้มื้อนี้ใส่หมวกเวียดนามมาบ่มื้อนี้ เอาออยเปิดตัวใดออย
มื้อนี้หนูเปิด26,500
26,500เป็นแม่สาวบ่อย
เป็นแม่สาวจ้ะตัวนี้
แม่สาว26,500เนาะ140ขึ้นได้เนาะ ยาวดีเนาะเอายาวเด้อแม่นี่เด้อถือว่า เป็นแม่สาวนะครับสูงโค้งสร้างยาวดีโค้งสร้างใหญ่บ่มีตำหนิเนาะออยเนาะ ไม่มีตำหนินะครับเด้อไม่มีตำหนิเด้อ เอาเป็นวัวไทยกลางนะครับเด้อหางยาวเลย วัวไทยกลางวัวไทยกลางเอาเบิ้งวัดโตก็ได้ครับบ่มีตำหนิอย่างเด้อนี่26,500ครับแม่นี่เด้อเอาเป็นแม่สาวเนาะเนาะ แม่สาวเด้อแข้งขาดีบ่มีตำหนิอย่างนะครับเด้อนี่เอา นะครับ นี่ครับเอา26,500นะครับเด้อแม่นี่เด้อเอา ไหนอ้อย โอ้แม่ม่านเปิดตัวไหนอ้อยนี่
แม่มาเนี่ยเปิดเศร้าเจ็ดหาจ้ะ
27,500เนาะ
8 เดือนแล้ว
ท้อง8 เดือนแล้วท้องแรกเพิ่นบอกครับ
จ้ะ มันได้ทองในต้นที่สามจ้ะ
โอ้ตัวที่3แล้ว ท้องที่3เด้อ8 เดือนแล้วเนาะโค้มโต เอาถือว่าท้องแท้แน่นอนแหละครับเด้อแม่นี่เด้อ สูงประมาณจัก120เนาะอ้อยเนาะ120เด้อครับเด้อ27,500เนาะ27,500เอาพี่น้องได้เขาคอกเลี้ยงเด้อนี่เด้อ แม่ลูก2แล้วตัวที่3ในท้องครับ ตัวที่3ในท้องแข้งขาบ่มีตำหนิเป็นงัวไทยเอาพี่น้องอย่างได้เด้อเอานี่27,500เมื่อละบอย เหมือนหรือเปล่าครับ อ๋อเอา27,500ครับ เอาในทองเพิ่นเด้อ เบอร์โทรเดี๋ยว
093
093
552
552
3729จ้ะ
3729
จ้า
น้องออย
น้องอ้อยจ้ะ
มื้อนี้ตลาดน้ำมนต์น้องออยคนเดิมเด้อ
ตลาด
เอาอยากได้โทรมาเลย
จ้า
เอาโทรมาหาน้องออยแล้วครับเอาขอบคุณหลายละ อ้าวขอจบ คลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อตลาดใกล้สิไหวละมื้อนี้ฝนตกเอื้อนพอดี นะครับก็ ให้พี่น้องเบิ่งตอนสายๆครับ ผมมาฮอดตลาดประมาณจักโมงกว่าๆครับสายๆเพราะว่าฝนตก นะครับเอาพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้นำเลยนะครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับ ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ